สวัสดี เมืองเพชรบุรี วันนี้เราพามาชมสะพานขวดแห่งแรกในประเทศไทย สะพานขวด อยู่ที่วัดทองนพคุณ ของหลวงพ่อเจริญ ซึ่งเป็นน้องชายของหลวงพ่อแดง หน้าตาสะพานขวดเรามาชมกัน อันนี้คือหน้าตาของสะพานขวดจะเป็นรูปปลาทำจากขวดทั้งหมด เรามาชมกันภายใน อันนี้คือภายในตัวปลาที่เป็นท้องปลาที่ทำเป็นทางเดิน ที่ท่านเห็นคือขวดทั้งหมดเรียงราย เอามาต่อกันประดิษฐ์ด้วยมือ สะพานขวดแห่งแรกของจังหวัดเพชรบุรี วัดทองนพคุณ สวยงาม โดยปกติวันเสาร์อาทิตย์จะมีตลาดนัด แม่ค้า พ่อค้า เป็นคนบ้านๆ นี่คือบรรยากาศภายในวัดทองนพคุณ